สวัสดีครับพบกับสุรข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเริ่มต้นกันที่ผีได้ใส่ชื่อไกเซโดและอเล็กซิสแม็กลิสเตอร์เป็นเป้าเสริมทัพ โดยเทศการครับรายงานมาว่าแมนเชสเตอร์ได้ใส่ชื่อมอยเช่ไกเซโดและอเล็กซิสแม็กลิสเตอร์ให้เป็นเป้าหมายในการเสริมทัพในหน้าร้อนนี้ มิดฟิลด์ทั้งสองรายครับทำงานอันยอดเยี่ยมให้กับไบรตันโดยทางไกเซโดมีข่าวย้ายทีมอย่างหนักในช่วงตลาดเดือนมกราคมแต่ทางเดอะชีกัสปฏิเสธข้อเสนอจากทั้งอาร์เซนอลและเชลซีกองกลางดีกรีทีมชาติเอลกวาดอร์ทำผลงานอย่างยอดเยี่ยมโดยซีซั่นนี้ลงเล่นไปแล้ว32เกมทำได้1ลูกและ1แอสซิสต์แต่ส่วนสำคัญที่ทำให้กองกลางในวัย21ปี ก็คือการคุมพื้นที่มิดฟิลด์ได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ ด้วยสัญญาปัจจุบันครับที่มีจนถึงกลางปี 2027 ทำให้เชื่อว่าไบรตันจะไม่ยอมขายไกเซโดออกไปง่ายๆหรือจะพยายามเรียกค่าตัวให้ได้มากที่สุดซึ่งมีแนวโน้มว่าแพงกว่าตอนที่อาร์เซนอลพยายามซื้ออีกนะครับ ในรายของแม็กอลิสเตอร์กลายเป็นที่สนใจของหลายสโมสรตั้งแต่คว้าแชมป์ฟุตบอลโลกกับทีมชาติอาร์เจนตินาส่วนผลงานในทีมไบรตันลงเล่นไปแล้ว29นัดทำได้10ประตูกับอีก2แอสซิสต์โดยสัญญาที่มีอยู่ไปจนถึงกลางปี 2025 ทำให้ปีศาจแดงมีโอกาสเจอกับมิดฟิลด์รายนี้มากกว่าดังนั้นเดอะเทเลกราฟก็เชื่อว่าเอริก เทน ฮากพร้อมให้ทีมงานเจรจากับทั้งแม็กอลิสเตอร์และไกเซโดนะครับ ผีมีโอกาสไร้คู่แข่งแมนยูทางสะดวกพี่เสือสอบถอดใจไม่เดินหน้าไล่ล่าแฮร์รี่เคนแล้วผีทางสะดวกสื่อในด้านผู้ดีนะครับตีข่าวว่าไบเยิร์นมิวนิกอาจจะไม่ลงสนามเพื่อแย่งตัวแฮร์รี่เคนหัวหอกท็อตแนมฮอตสเปอร์แล้ว ส่งผลให้ทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์มีโอกาสเจอกับไก่เดือทองโดยไร้คู่แข่งนะครับ ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับไร้คู่แข่งแย่งตัวแฮร์รี่เคนเพราะทางไบเยิร์นมิวนิกไม่เต็มใจที่จะแข่งขันด้วยตามการรายงานจากเดอะมิเรอร์ก็น่าในวัย29 ปีมีข่าวเชื่อมโยงกับเซอร์ไตเบเยิร์นมิวนิกนับตั้งแต่หน้าร้อนปีที่ผ่านมาแต่ทางบอร์ดบริหารหรือคนใหญ่คนโตจากสโมสรก็ออกมาปฏิเสธแต่บรรดาสื่ออังกฤษรายงานว่ายอดทีมของเยอรมันยังคงสนใจหัวหอกท็อตแนมฮอตสเปอร์ นอกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นนะครับก็เป็นอีกทีมที่ถูกเชื่อมโยงหาแฮร์รี่เคนโดยสื่อเมืองผู้ดีมั่นใจว่าปีศาจแดงได้วางตัวหัวหอกในวัย29 ปีเป็นหนึ่งในทางเลือกเสริมทัพในฤดูกาลหน้าล่าสุดไซมอนบันด็อกนะครับหัวหน้าฟุตบอลซันเดย์เดอะมิเรอร์รายงานมาว่าแมนเชสเตอร์มีโอกาสไร้คู่แข่งแย่งตัวแฮร์รี่เคนเพราะตอนนี้ไบเยิร์นมิวนิกไม่เต็มใจที่จะลงสนาม กรณีดังกล่าวนะครับมาจากการที่ไบเยิร์นมิวนิกกำลังมองหากองหน้ารายอื่นนอกจากบอร์ดบริหารต้องร้องประเมินสถานการณ์ร่วมกับโทมัส ทูเคิลซึ่งเรื่องราวและแผนการหลังจบซีซั่นนี้ทำให้ปีศาจแดงมีโอกาสเจรจากับไก่เดือทองท็อตแนมฮอตสเปอร์โดยไร้คู่แข่งกระนั้นก็มีรายงานมาว่าก่อนหน้านี้ระบุว่าสเปอร์อาจจะไม่ขายนักเตะและพร้อมให้แฮร์รี่เคนอยู่กับทีม แม้สัญญากำลังจะเข้าสู่สัญญาปีสุดท้ายนะฮะ เอริกเทนฮากนะครับได้พูดถึงบทบาทใหม่ของบรูโน่ เฟอร์นันด์สหลังคว้าแมนออฟเดอะแมตช์เกมแมนยูอัดเอเวอร์ตัน 2-0 เอริกเทนฮากนะครับกุนซือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกมาชื่นชมฟอร์มการเล่นและพร้อมพูดถึงบทบาทใหม่ของบรูโน่ เฟอร์นันด์สหลังจากที่เจ้าตัวสามารถคว้ารางวัลแมนออฟเดอะแมตช์ในเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอาชนะเอเวอร์ตันได้ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดล่าสุดในค่ำคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาตามการรายงานจากแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์ดาวเตะทีมชาติโปรตุเกสครับถูกส่งลงสนามในฐานะตำแหน่งกองกลางตัวโฮสบอลในระบบ 4-2-3-1 แทนที่การขาหายไปของคาซิมิโร่ที่ติดโทษแบนและคริสเตียนอีเซนที่เพิ่งหายจากอาการบาดเจ็บและทำหน้าที่ได้ดีและอย่างยอดเยี่ยมจนพาทีมเก็บชัยชนะเหนือผู้มาเยือนเอเวอร์ตันได้สำเร็จนะครับเอริกเทนฮากได้พูดถึงการปรับบทบาทของบรูโน่ เฟอร์นันด์สซึ่งเจ้าตัวนะครับก็ถือเป็นผู้เล่นที่สามารถเล่นได้หลากหลายในตำแหน่งทั้งแนวรุกและแนวรับในตำแหน่งกองกลางซึ่งลงสนามให้กับทีมอย่างต่อเนื่องในฤดูกาลนี้โดยเทนฮากระบุว่าเมื่อตัวผู้เล่นหลักหายไปคุณก็ต้องหาทางออกให้ได้ในฐานะผู้จัดการทีมและทีมงานสตาฟโค้ชซึ่งเมื่อดูแล้วนะครับถ้าหากคาซิมิโร่และเอริกเซนพร้อมลงสนามก็คงไม่มีความจำเป็นที่ต้องดึงบรูโน่มาเล่นแทนในตำแหน่งนั้นแต่เมื่อคุณไม่มีผู้เล่นทั้งสองคนนะครับคุณก็ต้องหาทางที่จะสร้างเกมจากทางด้านแดนหลังขึ้นมาและเล่นเกมรุกต่อไปให้ได้ซึ่งเราก็ได้ไอเดียในการจับเอาบรูโน่ลงมาเล่นลึกกว่าเดิมและเขาก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยมผมคิดว่าเขาเล่นได้อย่างไม่มีที่ติเลยทีเดียวเอริกเทนฮากกล่าว พอสโกแจ้งสาเหตุที่แมนยูไม่ควรคว้าแฮร์รี่เคนมาร่วมทีมพอสโกนะครับตอนนั้นนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับรู้สึกว่าเอริกเทนฮากไม่เซ็นสัญญากับแฮร์รี่เคนไปร่วมทัพแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนื่องจากคิดว่ากองหน้าชาวอังกฤษแฮปปี้กับการอยู่กับท็อตแนมฮอตสเปอร์ แมนยูนะครับต้องดิ้นรนอย่างหนักเพื่อเติมเต็มช่องว่างของคริสเตียโนโรนัลโดที่ถูกยกเลิกสัญญาไปเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วโดยว่าไวฮอตถูกเซ็นสัญญาแบบยืมตัวเข้ามาแต่ก็ยังทำประตูในศึกพรีเมียร์ลีกไม่ได้เลยพอสโกลครับยอมรับว่าทีมเก่าของเขากำลังมีปัญหาเรื่องการทำประตูแต่ก็ไม่ได้มองว่าแฮร์รี่เคนเป็นทางออกโดยเขาบอกกับ BT Sport ว่าผมคิดว่าการทำประตูเป็นปัญหาแมนยูยังห่างไกลจากแมนซิตี้อาร์เซนอลซึ่งทำประตูได้เป็นกอบเป็นกำผมคิดว่าแฮร์รี่เคนแฮปปี้มากๆกับสโมสรที่เขาอยู่ถ้าเขาจะย้ายก็คงเป็นแมนซิตี้เมื่อ 2-3 ปีที่แล้วเขาก็จะเป็นดีลที่ยอดเยี่ยมมากการันตียิง 25 ลูกแต่มันยากมากสำหรับเขาที่ต้องย้ายตอนอายุ 30 ปีมันเสี่ยงเหมือนกันนะครับสำหรับแมนยูถ้าคุณเป็นแฮร์รี่เคนแล้วจู่ๆเดนิเอล เลวีก็เข้ามาขัดขวางคุณคุณจบก็จะไม่ได้อะไรกลับไปถ้าคุณได้ตัวเขาเร็วกว่านี้ก็คงยอดเยี่ยมมากแต่ผมคิดว่าเขาแฮปปี้มากๆกับท็อตแนมสเปอร์ ขนาดนั้นเลยเหรอแฟนแมนยูเผยคลิปเด็ดปฏิกิริยามาร์ติเนสหลังมาร์กซิยาลยิงได้ ดีใจขนาดนั้นเลยเหรอลิซ่า วันอาทิตย์ที่ 9 เมษายนนะครับควันหลงหลังจากที่เกมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดรังโอลด์แทรฟฟอร์ดเอาชนะเอเวอร์ตันทอฟฟี่สีน้ำเงินไปได้ด้วยสกอร์ 2-0 ในศึกพรีเมียร์อังกฤษในค่ำคืนที่มาหลังจากจบเกมมีแฟนบอลถ่ายคลิปของลิซานโดมาร์ติเนสปกหลังตัวเก่งของปีศาจแดงเอาไว้ได้ในจังหวะที่ทีมได้ประตูที่ 2 จากการยิงง่ายๆของอองโตนี่มาร์ซิยาลซึ่งเจ้าตัวเป็นคนเปิดบอลยาวจากทางด้านหลังของตัวเองไปให้กับมาร์คัส แรชฟอร์ดเข้าไปจ่ายให้กับอองโตนี่มาร์ซิยาลยิงเข้าไปซึ่งการดีใจของมาร์ติเนสนั้นลงไปคุกเข่าลงกับพื้นก่อนที่จะหอบหายใจแล้วก็กำหมัดชกลมไปหนึ่งทีก่อนที่จะลุกขึ้นแล้วไปดีใจกับเพื่อนร่วมทีมนะครับ เรียกได้ว่าเป็น action ที่สุดยอดนะครับต้องการอย่างมาก แม็กควายดีใจมาร์ซิยาลเอริกเซน comeback ช่วยทีมช่วงเวลาสำคัญ แฮร์รี่แม็กควายครับเชื่อว่าการกลับมาของอองโตนี่มาร์ซิยาลและคริสเตียนอีเซนช่วยสร้างขวัญและกำลังใจกับเพื่อนร่วมทีมเพื่อรับมือกับโปรแกรมการแข่งขันฮันลีโหดที่รออยู่ข้างหน้ามาร์ซิยาลและอลิเซนลงมาเป็นตัวสำรองในเกมที่แมนเชสเตอร์นะครับเปิดบ้านเอาชนะเอเวอร์ตันได้ 2-0 มาร์ซิยาลทำประตูปิดกล่องในเกมนี้อีกด้วยเขาถูกส่งลงเล่นเป็นตัวสำรองในช่วง 3 เกมหลังสุดของแมนยูหลังหายจากอาการบาดเจ็บกันมาเมื่อไม่นานขณะที่เอริกเซนเพิ่งกลับมาลงสนามเป็นนัดแรกนับตั้งแต่เจ็บข้อเท้าจากเกมเอฟคัพที่พบกับเรดดิ้งเมื่อเดือนมกราคม นับเป็นเรื่องสำคัญที่เราได้มาร์ซิยาลและเอริกเซนกลับมาแฮร์รี่แม็กไกวร์กล่าวกับ Match of the Day ผมเคยพูดถึงขุมกำลังไปแล้วก่อนหน้านี้เราต้องการการแข่งขันที่สูงเพื่อแย่งชิงตำแหน่งถือว่าเป็นข่าวดีมากๆที่ได้อองโตนี่มาร์ซิยาลกลับมากับคริสเตียนอีริกเซนก็ลงเป็นตัวสำรองและช่วยได้เยอะมากซึ่งคุณก็ดูออกนับเป็นกำลังใจที่ดีที่เราได้พวกเขากลับมาและพร้อมสำหรับช่วงเวลาสำคัญของฤดูกาลแม็กควายยังได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงแบบเซอร์ไพรส์โดยกองหลังในวัย 30 ปีลงเล่นเป็นตัวจริงในพรีเมียร์ลีกเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่กลางเดือนกุมภาพันธ์แม้ต้องดิ้นรนเพื่อหาโอกาสลงเล่นในซีซั่นนี้แต่เขาก็ยืนกรานว่าพร้อมช่วยทีมเสมอเมื่อถูกเรียกให้ลงสนามผมดีใจมากที่นำเพื่อนๆลงไปในโอลด์แทรฟฟอร์ดและเก็บคลีนชีทและคว้า3คะแนนสำคัญได้เซนเตอร์แบ็กชาวอังกฤษกล่าวเสริมผมมีหน้าที่รับผิดชอบพาสโมสรก้าวไปข้างหน้าไม่ว่าผมจะได้ลงเล่นหรือไม่ก็ตามผมรู้สึกว่าผมโชว์ฟอร์มได้ดีกับทีมชาติอังกฤษและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผมเคารพและรู้สึกว่าสโมสรแห่งนี้มีการแข่งขันที่ดีในตำแหน่งของผมเรามีเซนเตอร์แบ็กระดับท็อปถึง4คนและทุกคนต่างพยายามอย่างเต็มที่เพื่อให้ผลลัพธ์ออกมาดีที่สุด นี่คือสรุปข่าวแมนยูนะฮะซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ 10 เมษายน